สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผม YOKiss นะครับกับเกม Digimon Rearise นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครตู้ใหม่ก็จะเป็นตู้ Bancholillymon กับเบรกดามอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของมันกันดีกว่า ตัวแรกนะครับจะเป็น Bancholillymon สายสีเหลืองนะครับ HP อยู่ที่ 1240 Power 3,991 Defense 3,439 Speed 22 Cost 35 นะครับ <coughs> Main Skill จะเป็นโจมตีศัตรู2ตัวด้วย damage 340% การโจมตีนี้ไม่สามารถบล็อกได้นำ 50% ของ damage ที่ทำได้มาฟื้น HP นะครับ และจะโจมตีทะลุ shield กับ damage limit และไม่สามารถหลบได้ ทะลุ shield ก็ทะลุพวกโล่ของชายเกมอนของพวกดุกมอนนี่ครับ แล้วก็ damage limit ก็ของพวกโอเมกามอนที่มีพายุป้องกันอยู่ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ยังไงก็โดน skill 2นะครับ <coughs> sub skill โจมตีศัตรู3ตัวด้วย damage 210% และมีโอกาสทำให้ติด Poison นะครับ 40% 2 turn อันนี้ก็ธรรมดาธรรมดา passive นะครับ ฝ่ายเราเทคนิค Damage Resistance บวก 40% 2 turn และตัวเองทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ ยกเว้น freeze กับ phase ได้แรงขึ้น 2.5 เท่า ก็เท่ากับว่าถ้าตีใส่ตัวติดพวกสถานะ ก็จะแรงขึ้นอีก 2.5 เท่า อันนี้ก็ไป combo กับตัวชายเกมอนได้นะครับ ให้ตัวชายเกมอนเปิดไฟ อันนี้ก็ตีตามไปได้เลย โอเคครับ ตัวนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ตัวต่อไปกัน ตัวที่ 2 นะครับ จะเป็นเบรกดามอนสาย Calm นะครับ HP อยู่ที่ 6,780 Power 5,563 Defense 2,278 Speed 200 Cost 35 นะครับ Main Skill จะเป็นโจมตีศัตรู1ตัวด้วย damage 460%มีโอกาสทำให้ติด stun 40% 2 turn และ Calm โอกาสเคาน์เตอร์ 40% 2 turn นะครับ passive นะครับ ตัวเองเทคนิคบวก 40% 2 turn และตัวเองทำ damage ใส่สีเหลืองได้แรงขึ้น 1.3 เท่า 1.35 เท่า พร้อมกับมีโอกาสสูงที่จะโจมตีใส่สายสีเหลืองถาวรนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากนอกจากตีแรงอย่างเดียว ก็ยังไงล่ะ เอาไปตีบอสได้อย่างเดียว ไปลง Battle Park ก็จะเสียตรงที่ตีแค่ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปลง SDQ ตอนนี้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ เอามาบวกแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ธรรมดามาก โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นพาตามอน SDQ นะครับ สายสีม่วง เป็นตัวฟรีที่เข้ามาในตอนนี้ ก็ HP อยู่ที่ 5,559 Power 3,060 Defense 2,332 Speed 13 คอ3นะครับ Main Skill จะเป็นโจมตีศัตรู 4 ตัวด้วย damage 100 มีโอกาสทำให้ ติด อะไร skill lock 50% 2 turn และทำให้ Defense ลบ 45% 2 turn อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ลบ 45% ติด skill lock ด้วย โจมตี 4 ตัวเอาไปลงUnderworld ได้สบายเลยนะครับ ใครที่ไม่มี Skull Greymon เอาตัวนี้เข้าไปเป็นตัวเปิด ให้ลบ Defense เราจะได้ตีง่ายๆขึ้น Sub Skill นะครับ จะเป็นโจมตีศัตรู 3 ตัวด้วย damage 100%และมีโอกาสทำให้ติด Blind 50% นะครับ คือติดตาบอด 2 turn ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตัวฟรี Passive นะครับ อีกฝ่ายโอกาสบล็อกลบ 50% 2 turn และอีกฝ่ายโอกาส critical ลบ 50% 2 turn ตัวนี้ก็ โอเคนะครับสำหรับเอาไปลง Underworld สบายๆ ก็ ตอนนี้ใครยังไม่มีพวกตัวฟรีอะไรงี้รีบทำกันไว้นะครับ โอเค ถึงจะลงนานหน่อยก็ พยายามเข้าครับ โอเคครับ วันนี้ก็ รีวิวตัวละครน่าจะเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะมี ตัว Bancholillymon ให้ดูนะครับ ตอนลง Battle Park สักนิดนึง เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ เดี๋ยวมาชมกัน อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อสู้ Battle Park ที่ผมอัดไว้นะ อย่างแรกผมก็จะให้ Apocalymon เปิดไปก่อนให้มันติดสถานะ แล้วก็ตามด้วยไฟถ้าไม่ติดนะ อันนี้ติด1ตัว ก็เดี๋ยวจะรอไฟอีกทีแล้วก็ให้บันโจตีต่อ ยังไม่ติด เอาให้ติดไฟ ติดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้บันโจตีเลย อัลฟามอนก็มาเหมือนกัน อัลฟามอนนี่ถ้าเลือดน้อยนี่ให้เขาตีได้เลยนะ จะแรงมาก เห็นไหมบันโจตีไปแล้วก็ล่วงมาเลย ตีแรงอยู่ แต่ยังไงก็ต้องอัพให้มันเต็มอะครับ ตอนนี้ผมก็อัพแค่เลเวล2 โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารคลิปใหม่ๆได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ